วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ อากาศเย็นสุดๆเลยล่ะค่ะ เราจะมาทำแซนด์วิชกันนะคะ นี้เราจะมาทำแซนด์วิชปลากระป๋องกันนะคะ เริ่มต้นจากผักสลัดนะคะ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ปลากระป๋อง ขนมปังโฮลวีตสองแผ่น มายองเนส สืบเนื่องจากว่าปกติเนี่ยแพรจะชอบทานแซนด์วิชปลาทูน่ามากๆเลยค่ะ แต่พอดีว่าเช้านี้ฝนตก แพรเหลือปลากระป๋องอยู่หนึ่งกระป๋อง ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามา adapt ทำเป็นแซนด์วิชปลากระป๋องได้ค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าวิธีทำเป็นยังไงค่ะ เริ่มจากหั่นขนมปังแผ่นโตๆนี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ จะเป็นสี่ชิ้น หกชิ้น เก้าชิ้น ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่แพรเนี่ยขอแบ่งเป็นเก้าชิ้นค่ะ เพราะว่าแพรเนี่ยอยากทานแป้งน้อยแล้วก็ทานผักเยอะๆค่ะ เรามาเริ่มทำไส้กันเลยนะคะ แยกปลากระป๋องออกจากน้ำค่ะ จากนั้นก็นำปลากระป๋องมาล้างน้ำอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ตักมาไว้ในถ้วยนะคะ ส่วนน้ำปลากระป๋องเนี่ยเราก็เอาใส่กล่องแล้วก็ปิดไว้ค่ะ เอาไว้ทำกับข้าวเมนูอื่นกัน จากนั้นนะคะเราก็ตักมายองเนสใส่ลงไปที่ปลาเลยค่ะ ปริมาณเท่าที่เราชอบนะคะ และหลังจากนั้นก็เอาช้อนบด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 ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนนี้ไส้แซนด์วิชของเราก็เสร็จเรียบร้อยรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มจัดเป็นชิ้นเลยค่ะ เริ่มจากวางขนมปังลงไป วางทับด้วยผักสลัดนะคะ มะเขือเทศ หอม แล้วก็ปลาทูน่าค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับแซนด์วิชปลากระป๋องนะคะ จานนี้เนี่ยสำหรับขนมปังแค่หนึ่งแผ่นเองนะคะ ได้ทานทั้งปลาแล้วก็ผักเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่ามื้อเช้าของแพรวันนี้มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ แซนด์วิชปลากระป๋องสองแผ่น ก็น้ำเต้าหู้หนึ่งแก้วค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทำตามนะคะ ง่ายแล้วก็ถูกกว่าทูน่าอีกด้วยค่ะ แพรละติดใจในรสชาติแล้วก็ราคาจริงๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ